ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าไว้รสโจ๊ะครับคนนี้แหละคือป้าไว้ครับตัวจริงเสียงจริงนะป้าไว้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือมาทั้งชีวิตนะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยก็จะมีแค่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อน้ำตกหมูนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีเย็นตาโฟด้วยแล้วก็มีเมนูอื่นๆงอกมาอีกมากมายนะครับจากก๋วยเตี๋ยวก็จะมีทั้งข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบมีต้มเลือดหมูนะครับมีอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะครับมีสเต็กด้วยเอาเข้าไปนะครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่ธรรมดา20 บาทพิเศษชามใหญ่30นะครับเดี๋ยวชิมแบบที่เป็นต้นตำรับของเขาก่อนนั่นคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรสชาติดีครับน้ำซุปหอมเครื่องเทศแล้วก็มีความเข้มข้นกำลังดีรสไม่แรงแต่ว่ากลมกล่อมแล้วก็ไม่เผ็ดจัดเกินไปนะครับเนื้อตุ๋นทำออกมาได้ดีเปื่อยในระดับที่ออกแรงเคี้ยวเบาๆเท่านั้นเองครับแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มจืดอันนี้รสชาติจะจืดๆเชงๆหอมกระเทียมเจียวส่วนชามนี้เป็นบะหมี่ต้มยำเขาก็จะปรุงมาให้แล้วนะครับหน้าตาโบราณโบราณใส่กุ้งแห้งตัวเล็กๆแบบนี้นะครับรสชาติก็จะพอดีหวานนำนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็ชามนี้จะเป็นเย็นตาโฟเพิ่งมาทีหลังนะครับแต่ก็ขายดีเหมือนกันเครื่องก็จะได้ประมาณนี้อื่นๆนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยก็จะมีข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่ต้มจานนี้40 บาทน้ำจิ้มอร่อยมากครับข้าวมันไก่ทอดก็40 บาทนะครับข้าวมันไก่ผสมแบบนี้ก็50 บาทได้เยอะมากแล้วก็มีข้าวขาหมูครับเป็นขาหมูแบบติดหนังติดมันจานนี้ก็40 บาทครับข้าวหมูแดงหมูกรอบนี่ก็จานละ50 บาทแล้วก็มีต้มเลือดหมูครับชามนี้40 บาทแล้วก็มีอาหารตามสั่งอย่างข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวเนี่ย50 บาทแล้วก็มีหมูสะเต๊ะ15 ไม้99 บาทครับมีพิซซ่าด้วยนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีมากกว่าก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ